สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ก็อยู่กับเราบิวโอเล่ Channel นะครับ วันนี้ก็มาติดตามสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและอาแจ็กซ์ล่าสุดสโมสรอาแจ็กซ์อัพราคาเปิดขายแอนโทนีปีกเนื้อหอมจากเดิม หกสิบแปด ล้านปอนด์มาเป็น แปดสิบสี่ ล้านปอนด์เจตนาไม่ให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาตอแยในตลาดซัมเมอร์นี้ เอริกเทนฮาก ผู้จัดการทีมคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยากได้ลูกน้องเก่าวัย ยี่สิบสอง ปี ตามมาเล่นด้วยที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเพื่อกลบจุดบอดกองหน้าฝั่งขวาที่ปัจจุบันมีแค่เจดอน ซานโซ มาคัส แรชฟอร์ด และแอนโทนี่ เอลังกา อย่างไรก็ตามเทรนเนอร์อัลเฟรด สลอยเดอร์ของอาแจ็กเคยให้สัมภาษณ์ว่าแข้งบราซิเลียนไม่ได้มีไว้ขายในตลาดรอบนี้ ซึ่งทางสโมสรก็อัพราคาเปิดเจรจาไปอีก สิบหก ล้านปอนด์อยู่ที่ แปดสิบสี่ ล้านปอนด์ราวๆ หนึ่งร้อย ล้านยูโร ด้วยเหตุผลนี้ปีศาจแดงก็ต้องกลับมาตั้งหลักใหม่ ว่าควรคุยเพื่อซื้อแอนโทนี่หรือพยายามหว่านล้อมคริสเตียโน โรนัลโดให้ล้มหัวจมท้ายกันต่อไปครับสำหรับอาแจ็กนะครับก็ตั้งราคาใหม่ที่ แปดสิบสี่ ล้านปอนด์เจตนาไม่ให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาตอแยในซัมเมอร์นี้เพราะผบ.อาแจ็กไม่อยากขายนักเตะออกไปจากทีมอีกแล้วดังนั้นถ้าแมนยูยังตอแยอยู่อาจจะมีการเพิ่มราคาขึ้นมาอีกก็ได้ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ